สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์ รถยนต์มือสอง รถบ้านเกรดเอนะครับ เรามีเจ้า Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง E Auto นะครับ ปี สองพันสิบแปด มาให้ท่านลูกค้าได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ สีสันสดใสนะครับคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ใหม่มากๆนะครับ รถปีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูภายในนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ภายในจะเป็นเดิมๆนะครับ ใหม่ครับ ใหม่มากๆ เหมือนรถใหม่ออกศูนย์เลยนะครับ นี่ครับดูครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที ออโต้ขับสนุกนะครับ เครื่องเล่นก็คู่ตัวนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ ใหม่จริงๆครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกพัน ต้นๆนะครับ วิ่งน้อยมากครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ ก็สามารถพับเบาะเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะครับเอาเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ก็สะอาดนะครับ คานเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ทางร้านเรารับประกันให้นะครับ เดิมๆครับ เดิมโรงงานเลยครับนี่ครับสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงก็สามารถติดต่อเซลล์ขายโดยตรง หรือว่าจะเข้ามายังสาขาทั้งสามสาขาได้เลยนะครับ สะดวกสาขาไหนก็เชิญที่สาขานั้นนะครับ ขอบคุณครับ